สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาขี่รถพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจน อำเภอเลิงนกทาเด้อจ้าของอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ช่วงนี้มันร้อนแล้วสิเข้าไปเบิ่งว่าเขาเจ้ามีแพหรือว่าเขาเจ้ามาเล่นน้ำหลายปานใดสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า ไปจ้า อ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจน สิพาเข้าไปเบิ่งเด้อจ้าบรรยากาศทางเข้านี่สิอยู่ ถนนใหญ่บ้านของแซงเนาะ นี่บรรยากาศตั้งแต่ทางเข้าเด้อ
นี่บ้านหนองบึง
อันนี้บ้านยังนะ
บ้านหนองบึง
บ้านหนองบึง ช่วงนี้ฮ้อนแล้วจ้ะ ฮ้อนแห้งพร้อม ไปเบิ่งเขาเจ้าเล่นน้ำหลายบ่อู้ยถนน <laughs> เจ้าเตรียมเฮ็ดใหม่บ่ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะเคยมาเทื่อเดียว
โอ้โดน
กะตา บ่าวอ๊อฟเล่าอั่น ปลดทหารมาใหม่ๆ สมัยจีบกันใหม่ๆแล้วเคยพามาเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ จักปีละ <laughs> จนลูกใหญ่จนลิตาก็สิ10 ปีละ สมัยจีบกันใหม่ๆเพิ่นพามาอยู่เดี๋ยวนี้อยู่นำกันโดนแล้วบ่ได้มาจักเทื่อ
นี่ก็ไปหาเงิน
เออเข้าไปย้อนรอย เข้าไปย้อนรอยสมัยจีบกันใหม่ๆ อันนี้บ้าน หนองบึงบ่ ถนนคือสุรหลุมหลายแท้เนาะตั้งแต่ทางเข้าเลย <laughs> อ่ะอีกแล้ว
ทางเดิน
เออ ปรับถนนไว้สิเฮ็ดใหม่บ่หรือว่าตั้งเป็นจั่งซี้น้อ เพราะว่าบ่ได้เข้ามาโดนอีหลีเด้อจ้ะเป็น10 ปีละ เพราะว่าไล่จากอายุลิตาเลยลิตาก็สิ10 ปีละ ผนังกำแพงวัด จึงเป็นสีแดง โอ้อย่าว่าสุดเส้นสิเป็นถนนจั่งซี้เด้อ
สิได้เบิ่งนำกัน
อืม ก็สิขี่รถยากจักหน่อยเนาะเพราะว่าถนนมันขรุขระ เขาเจ้าปรับหน้าไว้ หรือว่ามันตั้งเป็นจั่งซี้ บรรยากาศข้างทางทุ่งไร่ทุ่งนา รถคันนั้นขี่มาไงกุบเลย
เห็นทางดำแล้ว
เออ เห็นถนนจั่งซี้แล้วบ่คุ้นเนาะ
อืม
เพราะว่า เราขี่ถนนมันถนนส่วนหลายมันเป็นคอนกรีตหรือบ่ก็เป็นทางลาดยางเบิดแล้วนั่นนะ มาเห็นถนนอยู่นี่บ่ค่อยคุ้นปานใด
น่าจะตรงไป
อืม ช่วงนี้หน้าร้อนคนก็ต้องหาเล่นน้ำเนาะมันร้อนแรงอีหลี
อืม
ตรงไป นี่ตออ้อยบ่นี่ เดินนี่
ฮอดแล้ว
อืม นี่ล่ะจ้าสิฮอดแล้วนี่ เห็นสันเขื่อนล่ะ สันอ่างเก็บน้ำล่ะ
ขึ้น
อืม ขี่รถขึ้นไปทางพุ่น ก็พอคลับคล้ายคลับคลาพอสิจื่อได้เพราะว่าก็เคยมาเนาะ
อืม
ร้านแนวอยู่แนวกินก็สิอยู่เทิงทางพู้นหรือเปล่า
อืม
ขี่ไปเบิ่ง บ่แม่นเราเข้าทางเข้าผิดบ่เฮ้ย คือสิได้อ้อมมาพี้
คืออย่างเขาให้เขาพูด
ว่าที่จริงแล้วมันน่าสิมีถนนทางพู้นหรือเปล่า
โรงเรียนเขียนว่าทางนี้
บ่
แล้วก็อ้อมเขาว่านี่แล้วก็เขาหัน
อืม
แล้วเอาตรงมาแล้วมาบิดหน่อยนึงที่จริงต้องเลี้ยวขวาหน่อยนึง
หน้าโรงเรียน
อืม เนี่ย เห็นว่ารถออกมา
อืม โครงการห้วยลิงโจน นี่ก็มีรถเขาเจ้าก็มาคือกัน โอ้ นั่นได้เห็นละ
จำไม่ค่อยได้เนาะ
เออโดนล่ะเนาะ เจ้าก็เคยพาข้อยมาเทื่อเดียว ตาออกทหารมาใหม่ๆ
มีเพ
อืมใกล้น้ำแล้วก็สิเป็นมีลมวอยๆแหน่ แต่ว่าเว้าตามตรงก็ถนนก็ขี่ยากจักหน่อยเนาะ
พาเขาไปเบิ่งกันนะ
ไปขี่รถก็เบิ่งโอ้แพหลายร้านอาหารหลายเดะนี่ พู้นน่ะ
อยู่ข้างล่าง
อืม อันนี้ก็เป็นชูทรงชูชีพ เป็นร้านอาหาร แพก็สิมีหลายเจ้าอยู่เดะนี่ สงกรานต์คือสิคนหลายเนาะ
อืม
โอ้ย ห้องน้ำ5 บาท อาบน้ำ10 บาท
หลายที่
กุ้งเต้น เออจำได้ตอนนั้นที่มาก็มากินกุ้งเต้น หลายครัวหลายร้านอยู่จ้ะ มีให้เลือกหลาย แพ มีหลายอยู่รถลูกค้าก็ หลายอยู่มันร้อนเนาะ อันนี้ขึ้นเป็นอบต.ฮ่องแซง
ยังเป็นของเชียง
เออเป็นของตำบลฮ่องแซง
พาไปจอดเบิ่งแพทางหน้า
เขาเจ้าก็มาเที่ยวอยู่เด้จ้ามันร้อนเนาะ แต่มื้อนี้เฮาสิบ่ได้นั่งกินดอกเพราะว่าเฮามาสองคน เดี๋ยวมื้อใดพาครอบครัวพาลูกมาจั่งสิพามานั่งกิน อันนี้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เข้ามาแล้วเห็นป้ายแล้วก็เลยคิดพ้อมาถ่ายให้เบิ่งนี่จุดเช็คอิน แพ เขาเจ้าก็เปิดเต็มระบบแล้วเนาะเพราะว่ามันร้อน หน้าร้อนแล้วเปิดเต็มระบบแล้ว จ้านี่แหล้วเด้อจ้าพี่น้องบรรยากาศพาเขามาเบิ่งแล้วอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจน ของ ฮ่องแซงเลิงนกทา